เรียนไทยสัปปายะแล้วมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ก็ เรียนกับครูหนึ่งนะครับ แล้วก็ครูปิ๊งครูจิ๋มเนาะครูตู่เนี่ยที่บอกเลยว่าได้เอามาใช้จริง ท่าที่เรียนทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะเทคนิคการยืดเหยียด คือประเด็นปัญหาของคิวที่อยากมาเรียนเนี่ยเพราะว่าเห็นท่าที่ใช้เนี่ยสำหรับการยืดเหยียดและลูกค้าคิวตัวใหญ่เยอะ ผลตอบรับดีมากนะครับ แล้วก็คอร์สการเรียนนะคือครูใส่ใจ สำคัญเลยที่ชอบที่สุดเลยคือมีการจับคู่แล้วก็ฝึกซ้อมในแต่ละวันที่ค่อนข้างที่จะบ่อยครั้งคือทบทวนไปเรียนไปทบทวนไปเรียนไป คือความจำเนี่ยมันก็เกิดจากได้เราเอาไปใช้ได้โดยที่เราไม่ต้องมานึก เพราะว่ามันเกิดเป็นพฤติกรรมละว่าเราทำได้ ก็แนะนำนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาคอร์สเรียนดีๆเกี่ยวกับการนวดไทย การยืดเหยียดที่ไม่ต้องใช้นิ้วกดจนมากเกินไปจนเราเจ็บนิ้ว ถ้าเจอลูกค้าตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ เอามาใช้ได้ดีเลยครับเอาลูกค้าตัวเล็กก็ใช้ได้นะครับ แนะนำครับ